คุณหมอสุภัทรเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมแพทย์ชนบทต้องมาบุกกรุงกันแบบนี้
เราก็คุยกันในชมรมแพทย์ชนบทครับเราก็ซูมคุยกันเป็นการซูมคุยกันโดยสม่ำเสมออยู่แล้วมีน้องๆก็เสนอว่าเราไปบุกกรุงเทพกันดีไหมอะไรเงี้ย งั้นเราก็ตกลงไปบุกกรุงเทพกันในรอบแรกนะครับประมาณ
ค่ะ
กลางเดือนกรกฎาคมครับกลางเดือนกรกฎาคมเราไปกัน6ทีม6ทีมประมาณ60ชีวิตครั้งที่2 15ทีมครั้งที่3นี่เป็นครั้งที่สำคัญที่สุดก็40ทีมด้วยกัน
ค่ะ
ครั้งที่3ก็เพิ่งเสร็จไปนะครับ4
ค่ะ
ถึง 10 สิงหาคมครับ
พัฒนาการของภารกิจสิ่งที่คุณหมอไปเจอแล้วก็มันต้องแก้ปัญหาและปรับกลยุทธ์จาก1มา3เนี่ยคุณหมอไปเจออะไรเข้าแล้วมันต้องปรับตัวยังไงมาโดยตลอด
คือรอบแรกเราบุกแบบไม่ได้ <coughs> คิดอะไรมากเราเห็นคนกรุงเทพเข้าไม่ถึงการตรวจเนาะไป รอคิววัดพระศรียาวมาก แล้วก็เห็นภาวะการเสียชีวิตที่บ้าน เราก็เลย ก็ไปตรวจดื้อๆนะไปตรวจให้ภาคประชาชนเตรียมตัวให้เราเราก็ไป3วัน6ทีมก็ไม่ยาก ปรากฏว่าเราตรวจเขาได้อย่างเดียวเราได้ตรวจ ATK ให้เขาแหย่จมูกรู้ผลว่าบวกหรือลบ
ค่ะ
เราไม่ได้เตรียมยาไปนะครับในรอบแรก ปรากฏว่าสิ่งที่เราพบคือเขาก็ กลับไปกักตัวที่บ้านเพราะไม่มีโรงพยาบาลรับเขาไม่มีศูนย์พักคอยรับเขาเพราะว่าเต็มหมดแล้ว เราก็รู้สึกเราทำได้ไม่สมบูรณ์ งั้นเราก็กลับมาคิดกันใหม่
อืม
รอบที่2เราเอาใหม่
อืม
เราก็พยายามเอาฟ้าทลายโจรไป ใช้แค่ฟ้าทลายโจรรอบที่2รอบที่3เราเตรียมตัวนานขึ้นเราเตรียมตัว2อาทิตย์ก่อนขึ้นระดมทีมมากขึ้นวางแผนกันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ ทำโมเดลจนชัดโมเดลเราก็คือ ถ้าเป็นบวกเราจะจ่ายยาด้วยจ่ายยาฟาวิพิลาเวีย
อืม
แต่ว่าถ้าอาการน้อยๆเราก็จ่ายแค่ฟ้าทลายโจร
ในเชิงสถิติแล้วเนี่ย3รอบปฏิบัติการภารกิจที่มาบุกกรุงเนี่ยค่ะช่วยตรวจช่วยอะไรต่างๆจำนวนคนไปยอดเท่าไหร่คะ
รอบที่3เราตรวจไป 150,000 นะครับรวม3รอบก็
ค่ะ
200,000 นิดๆน่าจะ 210,000 ครับก็ถือว่าเยอะมาก
ค่ะ จำนวนคน 200,000 คนเนี่ยคือช่องว่างที่ระบบสาธารณสุขในกรุงเทพมหานคร ยังเข้าไม่ถึงเขาหรือเขายังเข้าไม่ถึงระบบเลยและถ้าเกิดว่าไม่มีแพทย์ชนบทมาช่วยเนี่ย 200,000 คนนี้เนี่ยป่านนี้อาจจะเป็นไม่ป่วยกลายเป็นป่วยป่วยสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองสีเหลืองกลายเป็นสีแดงเพิ่มอัตราไปตั้งเท่าไหร่ในระหว่าง3รอบที่คุณหมอพาทีมกันขึ้นมาเนี่ยนะคะคุณหมอเห็นอะไรในระบบสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครที่คุณหมอจะสะท้อนได้บ้าง
ก็ชัดเจนครับว่าระบบสาธารณสุขในกรุงเทพเนี่ยไม่เพียงพอ คือถึงเราจะมีโรงเรียนแพทย์ใหญ่ๆอาคารใหญ่โตของศิริราชจุฬารามาธิบดีวชิระภูมิพลอะไรอย่างเงี้ยนะราชวิถีแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็น setting โรงพยาบาลนะก็คือเป็นโรงพยาบาล ส่วนใหญ่ก็ทำงานรักษายากๆแต่งานเชิงรุกที่จะเข้าไปในพื้นที่เนี่ย ก็ไม่ใช่บทบาทเขา บาทของศูนย์บริการสาธารณสุข ของกรุงเทพมหานครก็มีอยู่69ศูนย์นะครับ69ศูนย์ใน50เขตก็ไม่พอ
แล้วนโยบายที่พยายามจะผ่องถ่ายส่งคนกลับบ้านไปดูแลรักษาตัวที่ภูมิลำเนาอันนี้ไม่ work เหรอคะคุณหมอ
Work ครับ work ผมว่าดีนะ
หรือว่ามันไม่ถูกจุดหรือว่ามันยังไงดีไหม
ดีก็อย่างน้อยในเมื่อกรุงเทพดูแลเขาไม่ได้ แล้วเขามีพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพไปก็ป่วยก็ไม่รู้ใครจะดูแลเขา บวกกับ อาหารการกินก็ลำบากเงินก็ไม่มี งั้นการพาคนกลับบ้านนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
แต่บางคนก็มองว่าก็เนี่ยพอให้คนกลับบ้านไปกระจายกันออกไปก็เลยทำให้เอาโรคไประบาดทั่วประเทศไปหมดจริงๆเหตุผลมันคืออะไรคะคุณหมอ
ตอนที่โรคที่ระบาดส่วนใหญ่น่าจะเป็นประเด็นเรื่องการล็อกดาวน์มากกว่า พอล็อกดาวน์กรุงเทพปุ๊บคนก็รีบหนีกลับต่างจังหวัด
อ๋อ แตกเฮอ
โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีเชื้อหรือเปล่า
ทีนี้ต่อไปจะมีรอบอื่นๆอีกไหมคะจะมีรอบ4ตามมาเมื่อไหร่คะคุณหมอ
เพื่อนๆพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในรอบ3เนี่ยครับ7วันหนักมากเลย7วันนี้นานมากเลยปกติรอบ1รอบ2เรา3วันนะครับ
ค่ะ
ทุกคน เพราะว่าผมคิดว่า 60% 70% นะมีคำตอบว่าพร้อมจะกลับมาอีก
โอ้โห
แล้วก็ตอบว่าเมื่อไหร่จะมาให้บอกด้วย
โอ้โห
ให้ชวนด้วยจะกลับมาอีก
สุดยอด
อันนี้คือคำตอบเลยแต่ว่า
อืม
พวกผมก็ถามตัวเองในฐานะแกนนำนะว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปอีกไหม งั้นเบื้องต้นเราก็ ขอดูก่อน คือโดยส่วนตัวแล้วก็โดยทีมนำก็อยากจะให้ทีมของ กรุงเทพมหานครนะครับได้จัดการตัวเอง แล้วก็ลงปฏิบัติการให้มากขึ้น เพราะว่าเราก็เชื่อว่าเขาทำได้เนาะเพียงแต่เขาอาจต้องใช้เวลาในการจัดการเนื่องจากระบบราชการก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ
แล้วก็อย่างนั้นคือความยั่งยืนที่แท้จริงเพราะยังไงถึงเราไปเราก็เป็นทีมเสริมได้แต่ถ้าเราเข้ามาทำงานแทนเป็นทีมหลักนี่คงไม่ดี และคงไม่ใช่
มีประเด็นอื่นๆอีกไหมคะที่ทางทีมแพทย์ชนบทอยากจะขับเคลื่อนหรือว่าอยากจะบอกสังคมในเวลานี้ค่ะเกี่ยวกับการบริหารจัดการโควิด -19 ค่ะ
ที่อยากให้เห็นอีกอันหนึ่งคือความเข้าใจของพวกเราทุกคนเองต่อโรคโควิดนะครับ บ้านข้างบ้านไม่ยอมรับอะไรเงี้ยคือก็ยังมีอยู่จริงๆแสดงว่าผู้คนยังมีความเข้าใจน้อยต่อโรคโอเคละโควิดติดต่อง่ายก็จริง แต่ว่าเราหนีไม่พ้นหรอก เพราะว่าในความเป็นจริงการระบาดมันกว้างขวางมากละ ฉะนั้นก็อาจจะต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ช่วยคนที่อยู่ข้างบ้านเราที่เป็นโควิดนะให้เขาสามารถดำรงชีพให้ดีที่สุดนั้นจริงๆความเข้าใจแบบนี้ยังต้องการการทำความเข้าใจสูงผมว่าเพื่อที่จะลดการตีตราการรังเกียจอะไรเงี้ยคนที่เป็นโควิดอย่างนี้สังคมก็จะน่าอยู่ขึ้นครับอันนี้คิดว่าเป็นประเด็นที่อยากฝาก